น้องพอใจเลเวล1 standard นะคะ 1 6 9 4 เซต0ตอบ
20ค่ะ
ตอบ 20 ถูกต้องค่ะ 4 6 7 ลด 6 เซต0ตอบ
11ค่ะ
ตอบเท่าไหร่นะ
11ค่ะ
ตอบ 1 1 ถูกต้องค่ะ 9 3 6 8 เซต0ตอบค่ะ
26ค่ะ
ตอบ 2 6 ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป 9 4 9 5 เซต0ตอบ
27ค่ะ
ตอบ 2 7 ถูกต้องค่ะ 8 ลด 3 ลด 2 8 เซต0ตอบ
11ค่ะ
ตอบ 1 1 ถูกต้องค่ะ เก่งมาก